เย็นเด้เว้ย เอาพ่อใหญ่ฮีโน่ น้ำกินนี่
เออ เอา กินก่อนเลย กินแล้วล่ะอย่าลืมไห้ใส่บั้งทิ้งไว้นำแหน่เด้อ อย่าลืมว่าเฮาสิได้อยู่เทิงห้างเบิดคืนเด้ น้ำเบิดปะสิหิวน้ำว่า เซาเมื่อยแล้วบ่
เออ ไคแน่แล้ว
ไปต่อเด้บาดนี้ แต่ว่าเข้าไปในเขตป่าข้างหน้านี่ ห้ามเว้าฮอดผู้อยู่บ้านเด้ ห้ามเว้าอิหยังที่บ่จำเป็น ห้ามเอิ้นชื่อเอิ้นเสียงกัน ห้ามท้วงนั่นท้วงนี่ ข้ามลำธารนี่ไปแล้วก็สิเป็นเรื่องใหม่เด้อบาดนี้ โตจำไว้ให้ดีเด้อ คันโตสิเป็นนายพรานนั่น ข้อห้าม 10 ข้อดังนี้ ข้อที่ 1 อย่าปากเสีย อย่าเว้าเล่น อย่าเอ่ยถึงช้างถึงเสือ อย่าสบประมาทเจ้าที่ หรือสิ่งที่มองบ่เห็น เพราะมันสิเป็นการท้าทาย แล้วก็นำภัยมาสู่เจ้าของ
โอ้ จั่งซั้นดอกติ
ข้อที่ 2 ต้องฮู้จักกราบไหว้เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขาทุกเทื่อ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพนอบน้อม ให้เพิ่นปกป้องรักษาเฮา เฮาสิได้ปลอดภัย
โอ้
ข้อที่ 3 คันมีคนมาเอิ้นหรือมาตามให้กลับบ้าน อย่าตอบรับเด็ดขาด
ห่วย เป็นหยังล่ะ
มันอาจสิเป็นภูตผีปีศาจ เป็นวิญญาณชั่วร้าย มาหลอกล่อให้มึงลงจากห้าง มึงอย่าได้หลงเชื่อเด็ดขาด เพราะมันสิเป็นอันตรายต่อชีวิตได้
โอ้ แม่นเด้ล่ะเนาะ
ข้อที่ 4 ห้ามถ่มน้ำลาย ปวดขี้ปวดเยี่ยวลงจากห้างบ่ได้เด็ดขาด เพราะสัตว์ป่ามันมีสัมผัสที่ไวต่อกลิ่น มันสิบ่เข้ามาใกล้ห้างให้เฮาได้ยิงเลย
เออ แม่นเด้ล่ะเนาะ
ข้อที่ 5 ห้ามเฮ็ดห้างอยู่เทิงต้นไทรหรือต้นไม้ใหญ่ที่มีฮากโผล่ขึ้นมาจากดิน เพราะในต้นไม้เหล่านี้ มันอาจสิมีเจ้าของหรือผีสางนางไม้อาศัยอยู่ คันขึ้นไปเฮ็ดขวมหัวเพิ่น มันหมายถึงการบ่ให้ความเคารพ มันอาจสิเป็นอันตรายต่อเจ้าของได้
โอ้ จั่งซั้นดอกติ เออ แม่นเด้ล่ะเนาะ
ข้อที่ 6 ห้ามร้องรำทำเพลงหรือผิวปาก เพราะมันสิเป็นการรบกวนเจ้าป่าเจ้าเขา หรือปลุกให้ภูตผีปีศาจตื่นขึ้นมาได้
โอ้ จั่งซั้นดอกติ
ข้อที่ 7 ห้ามนอนหลับอยู่เทิงห้างเด็ดขาด
เอ้า เป็นหยังล่ะ
เพราะว่าอิหยังก็เกิดขึ้นได้ นายพรานต้องตื่นตัวอยู่เสมอ
เออ ๆ ๆ
ข้อที่ 8 ห้ามยิงสัตว์ที่เลี้ยงลูก
เอ้า เป็นหยังล่ะ
จงพึงสังวรไว้ว่า มันมาหาอยากหากินเพื่อเลี้ยงลูกของมัน ถ้าแม่มันตาย ลูกมันก็ต้องอดตาย
โอ้ จั่งซั้นดอกติ
ข้อที่ 9 ให้ยิงสัตว์ที่เจ้าของขอเท่านั้น
เอ้า เป็นหยังล่ะ
ขอเก้งก็ยิงเก้ง ขอกวางก็ยิงกวาง ขอหมูก็ให้ยิงหมูเท่านั้น อย่ายิงนอกเหนือไปจากที่เจ้าของขอ เข้าใจบ่
เออ ๆ ๆ
ข้อต่อไป คันมีผู้สาวงามๆ ขาวๆ อวบๆ มาเอิ้นลงจากห้าง
บ่ต้องตอบรับแม่นบ่
ให้กูลงก่อน
เนาะ ว้าย ข่อยลงก่อนตั๊วเนาะ
กูก่อน
บ่ บ่ ข่อย ข่อย
กู
ห่วย ก็ยังว่าข่อย
มึงต้องเชื่อนายพรานเด้
บ่ บ่ ข่อย ข่อย
เฮ้ย คันมาอีหลีกูก็สิโดดห้างคือกันล่ะวะ
เว้ย โอ้ยเนาะ มันกฎข้อ 3 ตั๊วนี่
กูลองเบิ่งซื่อๆ ว่ามึงสิลืมบ่หั่นนา
เฮ้ย ได้เนาะ
กฎข้อสุดท้ายนี่จำไว้ให้ดี เป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลย
แม่นหยังล่ะพ่อใหญ่ฮีโน่
อย่าลืมห่อข้าว
เนาะ เว้ย ห้ามลืมห่อข้าว
เออ
เฮ้ย บ่ลืมดอก
มึงหั่นล่ะแฮ่งตัวร้าย ลืมดูคือสิตายนี่
โอ้ย มันก็หลายแนวเนาะ จักสิเอาอิหยังแหน่เว้ย ผู้นั้นก็เล็ง ผู้นี้ก็เล็ง เอาไปเอามาก็ลืมเอาตั๊ว